สวัสดีค่ะ วันนี้ Acute Realty Partner จะพามาชมโครงการสุดหรูนะคะ ใจกลางเมืองหัวหินค่ะ The Intercontinental Residences Hua Hin ค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่สามารถลงสระน้ำได้เลยค่ะ เป็น Pool Access นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ มี สาม ห้องนอนแล้วก็ สาม ห้องน้ำนะคะ ห้องนั่งเล่นจะออกแบบมาแบบ Open Plan Concept นะคะ ทำให้รู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะ และจะเทควิวได้สุดๆเลยนะคะ จะเห็นทั้งวิวสวนแล้วก็วิวสระว่ายน้ำค่ะ ตัวห้องตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะคะ ในส่วนของห้องนอนค่ะ จะมี space ให้นะคะ สามารถใช้สอยได้แบบทุกตารางนิ้วเลยค่ะ มี walk-in closet นะคะ วัสดุนะคะไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ วัสดุดีมากๆทั้งโครงการนะคะ เดี๋ยวลองมาชมแต่ละห้องนอนกันค่ะ ตัวห้องนอนทั้งสามห้องนะคะ จะถูกออกแบบให้เป็นสัดส่วนค่ะ มีทั้งอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีเป็น handheld shower ด้วยค่ะ ส่วนกลางนะคะ ก็ได้ทั้งวิวสวนวิวสระว่ายน้ำค่ะ แล้วติดทะเลแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อ Acute Realty Partner ได้เลยนะคะ